สุพรรณก็มีฆ่ากันจากไอ้ตืดมาดูไอ้หมึกไอ้หมึกนี่ก็สวมบทโหดโกรธฆ่าคู่กรณีฆ่าแบบนี้ฆ่าเพราะอะไรฆ่าเพราะว่าแค้นที่มันแจกกล้วยให้ฮะ แม่ยืนไม่ได้เลยร้องไห้แทบขาดใจทรุดเป็นลมล้มตรงนั้นเลยฮะส่วนเมื่อสักครู่นี้ผู้ชายคือน้องชายของผู้ตายผู้เคราะห์ร้ายได้ยินเสียงปั้งนั่นคือยิงแล้วนัดเดียวปลิดชีพเพราะยิงเข้าตัดขั้วหัวใจตายฮะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดสยดสยองของไอ้หมึกมือฆ่า
อืม อืม
ไอ้หมึกเนี่ยฆ่าคุณวิทูลหรือเรียกว่าพี่ทูลฆ่าพี่ทูลเพราะอะไรฆ่าเพราะว่าแจกกล้วยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดหดหู่ใจในพื้นที่ของคลองไผ่ขวางตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองสุพรรณบุรีแจกกล้วยก็ดีเลยไม่ใช่กล้วยแบบนั้น
อืม
กล้วยแบบคือคำด่าว่ากันมึงเอาไหมเป็นกล้วยอะไรไอ้นี่ผมผมแปลงคำนะไม่ใช่กล้วยเป็นผลไม่ใช่กล้วยเป็นลูกไม่ใช่กล้วยเป็นหวีแต่แจกกล้วยที่ว่านี้คือคำด่าจริงๆและทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่จากนั้นก็มีปัญหาเติบโตกันมาบ้านอยู่ห่างกันห้าสิบเมตรเองมีรู้จักกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าตอนโตมามีปัญหาและปัญหาที่นับได้หลังสุดคือปัญหาจากหมาของไอ้หมึกไอ้หมึกมือยิงนะไอ้หมึกมือยิงหมามันไปกัดลูกสาวของพี่ทูลพอกัดลูกสาวของพี่ทูลก็มีเรื่องกันทะเลาะกันจากนั้นมามีกลุ่มชายปริศนามาโบกกะโหลกมาไล่กระทืบไอ้หมึกไอ้หมึกมันคงฝังใจแค้นเข้าใจว่าคู่อริของมันในพื้นที่นี้ไม่มีคนอื่นก็มีทูลคนเดียวนะมันเลยเก็บความแค้นไว้แต่ยังไม่ได้ทำอะไรแต่สุดท้ายฟางสุดท้ายน่าจะเกิดจากปัญหาแค้นเก่าๆแล้วรอบนี้มาเจอหน้าท้าทายกันแล้วแจกกล้วยกันพอแจกกล้วยกันก็คือ
รวย เออ ครับ อืม อืม ครับ
เอาไหมเอาดิเป็นกล้วยอะไรเป็นกล้วยอะไรนะพอพูดกันแบบนี้ไอ้หมึกวนกลับไปอีกทีเอาปืนมาแล้วจากนั้นมาในระยะประชิดมันยิงพี่ทูลตายคาที่แล้วบอกเอาไว้ตรงนี้ตอนที่มันยิงพี่ทูลมันเอาลูกสาวเก้าขวบ
อืม เออ อื้อฮือ แสดงว่าลูกสาวเห็นเหตุการณ์
นั่งซ้อนท้ายเห็นทุกอิริยาบถร้ายของไอ้หมึก
โอ้โฮ
ยิงจนลูกสาวตัวเองตกใจร้องไห้แทบช็อกไปแต่เหตุการณ์นี้ฝั่งผู้สูญเสียเขาช็อกไปก่อนแล้วคนที่อธิบายเหตุการณ์นี้อ่ะมุมกล้องไม่มีเลยไปอีกหน่อยลุงเม้งลุงเม้งรู้ที่มาที่ไปฟังลุงเม้ง
อืม
เดินไปมาแล้วมันจอดรถจอดแล้วก็ ไอ้คนตายเนี่ย เดินไปมึงมี กู กูแล้วแล้วมันก็ไอ้ไอ้มึงก็ชักปืนไปชักปืนแล้วมันแล้วมันก็ชักผลักออกชักผลักออกผลักออกแล้วก็ชักปืนยิงเลย
แล้วคงจะงองแงงงองแงงกันนั่นแหละไอ้นี่คงจะให้เขานั่นแหละ แต่อันนี่ไม่มีอะไรถ้าเมามันก็ไม่เคยทำใครอย่างมากก็แค่เป็นแค่ปากฉันบอกตรงๆแต่ไอ้นั่นกลาง ไอ้หมึกก็กลางมากแต่ไอ้นั่นน่ะมันก็เล่นยาเล่นของสารพัดไอ้หมึกก็น่ะ ทุกอย่างเลย
จำคนนี้ได้ไหมคุณแม่คุณแม่ของพี่ทูลคนที่ร้องไห้แทบขาดใจและทรุดลงไปอ่ะยังทำใจไม่ได้แต่รู้คนในพื้นที่ก็รู้ว่าไอ้หมึกมีปัญหาไอ้หมึกมันกลางมันซ่าเมาเหล้าเมายาตลอดเวลาแต่รอบนี้มันถึงขั้นฆ่าลูกแม่ปมปัญหามาจากการแจกกล้วยให้ภารกิจของพี่ตำรวจต้องตามเข้าไปจับกุมดำเนินคดีชมวินาทีปฏิบัติการจับไอ้หมึกฮะ
เออ อืม
ไม่สู้แล้วฆ่าจบจบเรียบร้อยกลับมานอนอยู่ที่บ้านตำรวจบุกเข้ามาถึงบ้านก็จับกุมตัวได้โดยละม่อมนะครับเหตุการณ์นี้หลังจากจับกุมตัวเจ้าที่ตำรวจต้องเอาไปตรวจสอบก็คืออาวุธในการปลิดชีพพี่ทูลหายังไงหาไม่เจอถามมันมันไม่ตอบ
ครับ อืม
ถามมันตะโกนถามทำไมต้องตะโกนถามถึงจะมีคำตอบตะโกนถามมันยังไม่ยอมตอบสุดท้ายแล้วพี่ตำรวจเขาจมูกไวเขามองปามองไปใช่ปะใช่มองเข้าไปในไหใช่ไหไหมไหนะมองไปในไหมันเอาปืนกระบอกฆ่าคน
อืม ครับ
แช่น้ำในไหเอาไว้สุดท้ายพี่เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอามาเป็นปืนขนาดปืนขนาดจุดเจ็ดอ่ะขนาด เจ็ดจุดหกห้า คือขนาดอะไรเป็นกระสุนคอขวด
อืม
เจ็ดจุดหกห้า เป็นกระสุนจุดสามสอง เอ ซี พี เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีหลังจากที่จับกุมตัวได้พาไปสอบปากคำที่โรงพักพี่นักข่าวก็กลัวเข้าไปสอบถามว่าฆ่าทำไมตะโกนแทบตายกว่ามันจะยอมบอกนะครับถามว่าใช่แจกกล้วยไหมมันก็ตอบแบ่งรับแบ่งสู้กับเรื่องนี้ฟังเสียง
ค่ะทำไมถึงลุงเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพี่ถึงก่อเหตุยิงนายวิทูลคะลุง
ครับครับ หืมหูตึงมั้ง
ค่ะ ค่ะทำไมถึงก่อเหตุยิงนายวิทูลคะลุงถามหน่อยเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เขาดักดักตีผมก่อน
อ่า
สักสามรอบ
เรื่องอะไรคะ
ดักตีผมกับลูก
อ่า
ก็มีเรื่องกัน
อ่า
ตั้งมานานเป็นปีแล้ว
อ๋อเขาให้ของลับจริงไหม
หืม
เขาให้ของลับจริงไหมลุงเขาให้ของลับจริงไหมของลับ ไม่ได้ให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเห็นว่า
ต้องให้พูดต้องให้กรวยไหม
ทำไม เออ ทำไมเขาดูล็อกแลกล็อกแลกล็อกแลกไปหมดอ่ะ
ต้องให้ถามงี้เหรอ ลึกลึกลักลึกลักมีอาการเมาเมาด้วยมีอาการเมาเมาด้วยแต่สิ่งสำคัญมันหูตึง
เออ อ๋อ
เวลาถามอะไรมันหูตึง
อ้าว หูตึงแต่ทำไมได้ยินน่ะ ตอนให้กล้วยทำไมได้ยิน
ไม่รู้แกล้งหรือเปล่าไอ้ตอนตำรวจเข้าไปตะโกนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่ยอมตอบเลย
เออ อืม
สุดท้ายแล้วตะโกนพอมาพี่นักข่าวก็พยายามถามไม่รู้แกล้งหูตึงหรือเปล่าแต่ว่าเหตุการณ์นี้มีการฆ่าคนตายเรียบร้อยแล้วเวลาคนจะฆ่ากันทำไมมันง่ายดายขนาดนี้
ก็มีปืนไง แล้วปืนออกมาจากไหน
ตอบไม่ได้เลยเถื่อนล้านเปอร์
เออ พกติดตัวนึกอยากจะยิงก็ยิงได้ทันที
ฮะ
อ่ะ ก็ฝากพี่ตำรวจด้วยละกัน ฝากหลายเรื่อง เข้าใจแหละว่างานเยอะ แต่ถ้าเกิดไม่จัดการพี่ก็งานเยอะไปเรื่อยๆแบบนี้
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ